You now. I need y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 ou.
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันกับผม Berserk Channel วันนี้อยู่ในเกม King of Sail นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย เอานะครับก็เข้ามาในในเกมตอนเริ่มนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้มา ว่าวิธีบังคับนะ มีเป็นแบบนี้ ใช่เขาจะสอนวิธีบังคับเรา เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกดีนะครับ น่าเล่น อันนี้ก็จะเป็นเรือของเรา ตอนเริ่มมาจะมีเรือแค่สามลำนะครับ มีลำนี้ ลำนี้ แล้วก็ลำนี้ ส่วนลำพวกนี้คืออัปเกรดมานะครับ กด To Battle ไปเลย นี่พอเข้ามาในเกมจะเป็นหน้าอย่างนี้ อันนี้คือเลี้ยว ซ้ายเลี้ยวขวา ถ้าเราไปตามกระแสน้ำจะเร็วมาก ดู เดี๋ยวผมทำให้ดู อันนี้ก็เต้นมาหลายตาแล้วนะครับ ก็ไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่าก็หลายตาแล้วก็อาจจะไม่โปรเหมือนแบบพวกเกมเมอร์คนอื่นนะครับ แต่ว่าอยากให้ทุกคนลองกดติดตามกด subscribe ดูนะครับ ถ้าชอบก็คลิปนี้ก็กด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าเราโดนนะครับ เราโดนยิงเมื่อกี้ เราสามารถกด repair ได้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูสักครู่ นี่เป็นวิธีหลบลูกกระสุนที่เรียนรู้มานะเขาจะยิงผมไม่โดนเพราะผมหลบลูกกระสุนเก่งอุ้ยอุ้ยเนี่ยผมก็ยิงเขาไม่โดนเพราะผมไม่ได้เล็ง เดี๋ยวเรือเขาจะแตกนะครับ เพราะว่าไฟลุกแล้วกด repair ตรงนี้นะครับ นี่ซ่อม เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนลำอื่นต่อนะครับอุ้ยโดนใครมั้งเนี่ย ไม่โดนใครเลย อันนี้มันเพิ่ม speed เรือนะครับ ให้เรือเราแล่นเร็วขึ้น อันนี้เป็นปุ่ม repair heal เลือดนะครับ ตรงนี้ เรือเราจะมีเลือดอยู่ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ เนี่ยผมโดนยิงแล้ว โอ้ ตอนนี้เรือเรามีเลือดอยู่เท่าไหร่แปดพัน แล้วก็เสากระโดงหมื่นสี่เสากระโดงคือใบเรือนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนลูกกระสุนได้นะ แต่ว่ารู้สึกว่าลูกกระสุนนี้ไม่แรง ต้องต้อง repair แล้วก็กดซ่อมอีก การซ่อมมีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องระวังไว้ด้วย พยายามขับหนีเรือพวกนี้นะครับ ก็อาจจะพูดติดๆขัดๆบ้างแบบมันครั้งแรกสำหรับการทำ YouTube นี่ก็คือต้องฮิวนะครับ ฮิวไปเรื่อยๆ โอเค เราฮิวเขาได้อีกแล้ว เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยนะครับ ถ้าลองเล่นดู จบเร็วแล้วก็หาเงินง่ายอยู่นะ เฮ้ย ผมจะตาย ผมจะตาย ทุกคน เพื่อนเราไปไหนเนี่ย โอเค เราคิวเขาได้แล้ว นี่นะครับ คือซากศพเขาอะเราวิ่งชนก็ เราก็ติดอยู่ดี นั่นไง ลำสุดท้าย เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนกัน นี่ผมกดอันนี้ไม่ได้ละกดซ่อมแซมเรือ
รีบหาดีกว่า
นี่เลย ถ้ายิงแล้วมันขึ้นจุดเขียวๆ คือเรายิงโดนแน่นะครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันเลยว่าเล่นไปเท่าไหร่นะครับ assist ไปเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมกด like คลิปวิดีโอ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปด้วยนะครับ อ้อ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน ขอบคุณครับ